Herb Story เล่าเรื่องสมุนไพร บาย อภัยภูเบศร
Herb Story by อภัยภูเบศรวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พรุ่งนี้ก็จะเริ่มเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์อย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ที่หน่วยงานราชการเนี่ยก็จะเริ่มหยุดทำการเป็นเวลา ห้า วันตั้งแต่ สิบสอง ถึง สิบหก เมษายน ก็ขอให้คุณผู้ฟังเดินทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกลับบ้านหรือว่าท่องเที่ยวก็ขอให้ปลอดภัย แล้วถ้าเป็นไปได้ก็อย่าลืมพกยาสมุนไพรเพื่อรักษาอาการหรือภาวะฉุกเฉินที่อาจจะเกิดขึ้นได้จากการเดินทางนะคะ เช่นการใช้มาสคูสเปรย์อย่างกรณีที่เราต้องอาจจะเกิดอุบัติเหตุที่ทำให้เกิดฟกช้ำนะคะ หรือว่าทำให้เกิดอาการปวดเมื่อยนะคะ หรือว่าสเปรย์ฟ้าทะลายโจร ซึ่งช่วงนี้อากาศร้อนมาก แล้วหลายคนก็บ่นว่า เอ๊ะ ทำไมเจ็บคอ ส่วนหนึ่งก็อาจจะใช้สเปรย์ฟ้าทะลายโจรได้ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าดื่มน้ำเพื่อบรรเทาความร้อนในร่างกายให้มากๆนะคะ ส่วนในสัปดาห์นี้เนี่ยเราก็จะมาต่อกันที่สมุนไพรบำบัดกระท่อมนะคะ ซึ่งตรงนี้อยากจะทำความเข้าใจกับคุณผู้ฟังก่อนว่าสารสำคัญที่อยู่ในกระท่อมที่เรียกว่าไมทาไกนีนเนี่ยเป็นสารที่มีกลไกในการออกฤทธิ์ลดปวดเช่นเดียวกับมอร์ฟีนนะคะ แต่ว่ามีความแรงน้อยกว่า ตัวนี้เป็นทั้งยาและถ้าเราใช้ต่อเนื่องกันเป็นระยะเวลานานๆก็อาจจะทำให้เสพติดได้นะคะ แต่ว่าในความเป็นจริงที่คุณผู้ฟังอาจจะต้องรู้ก็คือว่าตัวไมทาไกนีนนั้นเนี่ยในองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยนะคะ ก็พบว่าละลายน้ำได้น้อยมากดังนั้นเนี่ยปัจจุบันที่เราเห็นการใช้น้ำต้มจากกระท่อมนะคะ หรือว่าการที่ภูมิปัญญาเนี่ยเอามาเคี้ยว หรือว่าเอามาต้มแล้วดื่มเนี่ยโอกาสที่จะทำให้เสพติดเนี่ยน้อยมากนะคะ แต่ก็ต้องขอเตือนนะคะว่าน้ำกระท่อมเองเนี่ยที่ขายนะคะข้างถนนต่างๆเนี่ยถ้าไม่ได้รับอนุญาตจะถือว่าผิดกฎหมายทันทีนะคะทีนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าจากข้อมูลของสถาบันรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติ บรมราชชนนีกรมการแพทย์นะคะ ก็มีการสำรวจแล้วก็ตรวจสอบสารเสพติดในปัสสาวะของผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาจากการติดกระท่อมค่ะ ซึ่งจากรายงานเนี่ยนะคะ เขาก็พบว่าผู้ป่วยที่เข้ารับการบำบัดด้วยสารเสพติดเนี่ยกระท่อมเนี่ยเพิ่มขึ้นในทุกๆปีเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเขาก็เลยอยากจะทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยติดจากกระท่อมหรือว่าจากตัวอื่นนะคะ ก็มีการตรวจปัสสาวะ ก็พบว่าในปัสสาวะของผู้ป่วยเนี่ยมีทั้งนิโคติน ยาบ้า ยาบรรเทาอาการปวดนะคะ เช่น พวกมอร์ฟีน ทรามาดอล หรือว่าพวกยาแก้ไอโคดีอีน เคตามีน แล้วก็แอลกอฮอล์ ซึ่งเมื่อสอบถาม ผู้ป่วยเองนะคะ ที่เขาเตรียมเองเนี่ยว่าในน้ำต้มกระท่อมเนี่ยเขาผสมอะไรบ้าง ก็จะมีตั้งแต่ผสมยาแก้ไอนะคะ ที่มีฤทธิ์ทำให้ง่วงนะคะ น้ำอัดลมนะคะ หรือว่ายาบรรเทาอาการปวดต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนหนึ่งจากข้อมูลดังกล่าวเนี่ยนะคะ จะ พอสรุปได้ว่าการเสพติดตัวน้ำกระท่อมเองเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่ามาจากการเติมสารอื่นๆเข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยการที่จะไปรักษาเนี่ยมันจึงค่อนข้างมีความซับซ้อนนะคะ เพราะว่าผู้ป่วยหลายคนเนี่ยไม่ได้ติดกระท่อมอย่างเดียว อาจจะติดสารเสพติดอื่นๆ ไม่ว่าจะเกิดการใช้ร่วมนะคะ เช่นพวกแอลกอฮอล์ เคตามีน หรือว่าใส่ผสมลงไปในน้ำต้มกระท่อม ที่ก็มีการถอดบทเรียนนะคะ น่าสนใจก็คือว่าในภาคใต้ที่เป็นพื้นที่ที่มีการระบาดของสี่คูณร้อยเนี่ย เขาก็ใช้สมุนไพรราชดัด มีการถอดบทเรียนออกมาโดยศูนย์ศึกษาปัญหาการเสพติด ร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสนะคะ มีการใช้ราชดัดในพื้นที่ภาคใต้ ตัวราชดัดเองนั้นเนี่ยมีรสขม มีองค์ความรู้ดั้งเดิมที่สนับสนุนในเรื่องของการใช้พวกขับพิษลดไข้แก้พิษสำแดง ขับพิษต่างๆนะคะ ออกมาจากเลือดนะคะ ทำให้เลือดเนี่ยมีความเย็นลดลง ทางภาคอีสานเนี่ยจะนำรากของราชดัดเนี่ยมาฝนกับรากย่านางแดงเพื่อขับพิษ ในตำรายาไทยราชดัดก็เป็นส่วนผสมในตำรับยาหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นยาหอมนวโกฏนะคะ ที่ช่วยแก้ลมและขับพิษโลหิตนะคะ ในการใช้ราชดัดกับการรักษา อาการติดกระท่อมเนี่ยนะคะ ก็มีการใช้ที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการใช้เฉพาะกิ่งนะคะ หรือการใช้ยอดของราชดัดหรือใช้ทั้งห้าส่วน หรือใช้เฉพาะใบนะคะ ซึ่งตรงนี้เองค่ะ การใช้เองเนี่ย ราชดัดไม่ว่าจะใช้ด้วยวิธีการ ด้วยส่วนใดๆของพืชนะคะ อันเนี้ยมันก็จะมีฤทธิ์ระคายเคืองเล็กน้อย แล้วก็ทำให้เกิดการคลื่นไส้อาเจียนนะคะ ซึ่งจากรายงานเนี่ยเขาก็จะใช้ติดต่อกัน สาม วันนะคะ พอวันที่สี่เนี่ยก็จะมีรายงานว่า คนไข้ก็จะไม่อาเจียนออก พอไม่อาเจียนแล้วเนี่ยนั่นแสดงว่าร่างกายเนี่ยเกิดการขับพิษแล้ว ก็จะนำผู้ป่วยเนี่ยเข้าไปสู่กระบวนการรักษาอื่นๆต่อไปนะคะ นี่ในช่วงของการให้ราชดัดเนี่ยผู้ป่วยอาจจะมีอาการอาเจียน มีการถ่ายท้อง มีอาการอ่อนเพลียนะคะ พวกนี้เขาก็จะเสริมพวกเกลือแร่นะคะ ในธรรมชาติ เช่นการดื่มน้ำมะพร้าว หรือถ้าบางคนอาเจียนมากเกินไป เขาก็จะให้สมุนไพร ในกลุ่มรางจืดนะคะ กินปริมาณน้อยๆนะคะ เช่นเคี้ยวใบสดนะคะ รวมถึงการให้เสริมพวกอาหารที่มีโปรตีนสูง ซึ่งตรงนี้ในองค์ความรู้ตะวันตกเนี่ยก็สนับสนุนนะคะว่าทำให้ร่างกายเนี่ยไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ซึ่งเกิดจากการที่ ผู้ป่วยติดสารเสพติดนะคะ แล้วพอติดสารเสพติดเนี่ยทำให้เกิดภาวะขาดสารอาหารด้วย ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์นะคะของรายงานที่เขาถอดองค์ความรู้การใช้ราชดัด ถ้าท่านสนใจก็สามารถที่จะศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ หลังจากถอนพิษแล้วเนี่ยก็จะเข้าสู่กระบวนการลดอาการที่เกี่ยวกับ การถอนยานะคะ คือแรกๆเองเนี่ยหลังจากผู้ป่วยไม่ได้ใช้เนี่ยเขาจะมีภาวะที่เรียกว่าอยากยาหรือว่า craving นะคะ ซึ่งในรายงานเนี่ยก็พบว่าราชดัดเนี่ยใช้ลด craving หรือความอยากยาได้ดี แต่อาการถอนยาไม่ว่าจะเป็นอาการปวดเมื่อย พวกเนี้ยนะคะ หมอพื้นบ้านก็จะใช้วิธีการ เขาเรียกว่าย่างยาหรือว่ารมยานะคะ ก็จะมีการเอาสมุนไพรเนี่ยมา วางนะคะบนแคร่แล้วก็ ให้ไฟอุ่นๆอยู่ใต้แคร่นะคะ ให้ผู้ป่วยนอน แล้วก็อาจจะมีการนวดร่วมด้วยเพื่อลดอาการปวดเมื่อยคลายเส้น แล้วก็ทำให้เกิดการขับเหงื่อนะคะ ซึ่งก็จะบอกว่าเป็นวิธีการช่วยลดเรื่องของอาการปวดเมื่อย ทำให้เลือดลมเนี่ยเดินดี เพราะฉะนั้นอาการของการถอนยาเนี่ยก็จะลดลงด้วยนะคะ ที่ต้นราชดัดที่จะนำมาใช้เนี่ยนะคะในรายงานเนี่ยของการถอดความรู้ หมอพื้นบ้านก็บอกว่าต้องมีอายุมากกว่า หก ปีขึ้นไป แต่หากไม่มีนะคะ ในบางพื้นที่ก็มีการใช้รางจืด หรือใช้ยาสามรากนะคะ ที่เคยกล่าวถึงไปในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ยาสามรากก็ประกอบด้วย รากปลาไหลเผือก รากหังฮ้อนนะคะ แล้วก็รากโลดทนงแดงนะคะ ถ้าใครสนใจพวกนี้ก็ศึกษาคลิปก่อนหน้านี้ได้ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อภัยภูเบศร Podcast Sharing the Herbal Heritage.